สวัสดีครับ ผมซุ้มเสือภูเขา เพื่อนๆครับ ก่อนอื่นผมขอแนะนำตัวนะ ผมซุ้มเสือภูเขาอยู่ที่จังหวัดบึงกาฬ อำเภอเซกา ก็ ช่องนี้ก็เป็นอีกช่องหนึ่งของผมนะครับผม ช่องนี้ก็เป็นอีกช่องหนึ่งของผม ช่องเก่าผมได้รีเซ็ตไปแล้ว แต่ก็ยังใช้งานอยู่นะ ยังใช้งานอยู่ ก็เดี๋ยวผมจะ ใช้ทั้งสองช่องเลย โอเคครับผม ก็สำหรับเพื่อนๆบางคนอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาผมดีเนาะ แต่สำหรับเพื่อนๆบางคนอาจจะ ไม่เคยเห็น ก็ ช่องของผมเนี่ยจะเป็นช่องเกี่ยวกับสาระสาระไก่ชน เป็นช่องเกี่ยวกับสาระไก่ชน ไม่ว่าจะเป็นสายเชิงหรือสายพม่านะเพื่อนๆ ก็สำหรับเพื่อนๆมือใหม่ หรือเพื่อนมือเก่าก็สามารถกดติดตามกด subscribe ได้นะเพื่อนนะ ผม รับรองว่าคลิปผมเนี่ยความรู้แน่นๆ ไม่ต้องกลัว ความรู้แน่นๆ ผมจะพยายามหาความรู้ใหม่ๆ เออ ที่มัน หลายมุมมอง โอเคครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพูดเกี่ยวกับ ไก่ที่เรานำเข้า หรือไก่ที่เราจะส่งไปให้เขา ว่ามัน ยังไง เออ ไก่ที่เราจะนำเข้ามาเนี่ย มันต้องสภาพสมบูรณ์ไหม เราถึงจะนำเข้ามาได้ หรือไก่ที่เขาเพิ่งจะไล่อันมาเนี่ยหน้ายังเป็นแผลอยู่เนี่ย เราสามารถนำเข้ามาได้เลยไหม หรือว่าต้อง ให้หน้าเขาหายดีก่อน ให้ไก่มันสมบูรณ์ก่อน แล้วค่อยนำเข้ามา คือสำหรับส่วนตัวเองนะเพื่อนนะ ผมขอบอกงี้กันนะเพื่อน ไก่นะ ไก่นะ อายุมัน อายุการใช้งานมันไม่ได้เยอะ อืม อายุการใช้งานของไก่มันไม่ได้เยอะ การที่เราจะรอให้แผลไก่ตกสะเก็ด รอให้ไก่สมบูรณ์ก่อน แล้วเราค่อยเขาส่งมาให้เนี่ย ผมคิดว่ามันเป็นการเสียเวลา มันเป็นการเสียเวลามาก ซึ่งมันจะเป็นการเสียเวลาที่มันยืดเยื้อออกไปอีก ซึ่งในความคิดเห็นของผมนะ ไก่ที่เขาไปไล่อันมาหน้ามันตกสะเก็ดเนี่ย มันไม่ต้องรอให้แผลเขาหายดีหรอก เอาเป็นว่าเราเราดูว่ามูลมูลมูลถ่ายของเขาเนี่ยมันสมบูรณ์ดีไหม เราก็เอามาขังก่อนขังสักวันสองวัน อืมขังสองวันสองวันไม่ไม่ใช่ว่าขังรอจนกว่าแผลหายดีไก่สมบูรณ์ดีค่อยส่งไป เราเราเราเอาแค่ว่าเราขังไว้สักวันสองวันสามวันเนี่ย อืม แล้วเราก็ดูมูลถ่ายว่าเขาสมบูรณ์ดีไหม เออ ไก่มีการกระพือปีกมีการตีปีกหรือเปล่า เออ ถ้าไก่มันสมบูรณ์ดีมีมีมีการคึกอยู่ในตัวเนี่ย เราก็สามารถส่งได้เลย ถามว่าไม่กลัวเหรอ ว่าไก่ส่งไปมันจะมีปัญหา อันนี้เราต้องคุยกันนะ ระหว่างปลายทางกับต้นทางก็ต้องคุยกันให้มันดีก่อน เออ ต้องคุยกันให้มันดีก่อนสำหรับสำหรับส่วนส่วนส่วนตัวนะ ความคิดเห็นส่วนตัวนะ ไก่เนี่ย ไก่เนี่ยถ้าสมมุติว่าผมเนี่ยเป็นปลายทางใช่ไหมถ้าผมจะรับไก่เนี่ยผมไม่จำเป็นนะที่ว่าไก่มันจะต้องสมบูรณ์ เออ แผลตกสะเก็ดเต็มที่ไงผมคิดว่ามันไม่จำเป็นคือสามารถส่งมาให้ผมได้เลย ซึ่งผมอ่ะก็ต้องเอามาชำไว้อยู่แล้วเพื่อไหนเขาจะเปลี่ยนอากาศอีกถูกไหม ไก่มันจะผิดอากาศอีกเอออย่างน้อยเนี่ยเอามาเนี่ยเราก็ต้องชำอยู่แล้วสักอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์ ระหว่างนี้เราก็รักษาไก่ไปด้วย รักษาไก่ไปด้วยพอไก่ เริ่มชินกับสภาพอากาศแล้วแผลก็จะตกสะเก็ดพอดีอืม มันก็จะสามารถทำเนื้อทำตัวได้เลยซึ่งมันไม่ต้องไม่ต้องเสียเวลา หลายๆมันไม่ต้องเสียเวลาหลายๆอย่างอืม ไหนต้นทางจะต้องรอให้แผลไก่หายดีก่อนเออแล้วค่อยส่งมาพอส่งมาปุ๊บก็ต้องชำอีกสองอาทิตย์เนี่ยมันทำให้เสียเวลา แต่ว่าปลายทางเนี่ยก็ต้องมีความรู้พอสมควรนะในการดูแลรักษาไก่เออวิธีการรับมือกับไก่ คือต้องมีความรู้พอประมาณเลยแหละ แต่ถ้าเกิดว่าปลายทางไม่มีความรู้เลยเกี่ยวกับการดูแลรักษาไก่อันนี้ผมไม่แนะนำนะ ยังไงก็ต้องรอให้ไก่สมบูรณ์ก่อนแล้วค่อยส่งไป แต่ถ้าเกิดว่าปลายทางเนี่ยมีมีความรู้อยู่แล้วอืม คือสามารถรับมือได้ ปัญหาที่มันจะเกิดกับไก่ไม่ว่าจะเป็น หลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะเออ คือปลายทางต้องมีความรู้พอสมควรไม่ว่าจะเป็นการให้ยา บำรุง เออให้ยารักษาเนี่ยปลายทางต้องมีความรู้พอสมควร ไม่ต้องไปรอเพื่อนบางคนนี่อุ้ย อยากอยากได้ไก่แต่ละตัว ต้องดูตัวที่มันสมบูรณ์ขนสุด ก่อนถึงจะถึงถึงถึงจะซื้อมาอะไรประมาณเนี้ย ถึงถึงถึงจะซื้อมาสำหรับตัวผมมันไม่จำเป็นหรอกไก่ไอ้พวกที่ว่าถ่ายขนถ่ายแซมเนี่ยขนมันใกล้จะสุดแล้วเนี่ยเราสามารถรับมาได้เลย ระหว่างที่เรารับมาเนี่ยเขาก็ต้องมีการพักฟื้นอยู่แล้วเออมีการปรับกับสภาพสภาพอากาศสภาพแวดล้อมอยู่แล้ว นั่นแหละมันก็จะ balance กันพอดีระหว่างที่แผลตกสะเก็ดหรือขนสุดเนี่ยมันก็จะ balance กันพอดี อันนี้ก็ สำหรับเพื่อนๆบางคนเนาะอืมอาจจะมองข้ามจุดนี้ไปนั่นแหละผมก็เลยออกมาแชร์ประสบการณ์ แชร์ประสบการณ์ให้ได้ รู้ได้เห็นได้ฟังกันว่าเออเพื่อนๆก็ลองคิดวิเคราะห์ดูนะว่ามันจริงไหมอย่างที่ผมพูดเนี่ย นั่นแหละเพื่อนๆก็ลองดูถามว่าเราเราเราสามารถฟังได้อืม เราเราสามารถฟังได้ ความรู้ใช่แบกหาม นั่นแหละเพื่อนก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้เนาะก็มันก็ห่างหายไปนานไม่ได้ทำคลิปมานานแล้ว ก็ยังมีแบบ ไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่เดี๋ยวผมก็จะพยายามพัฒนาแล้วกัน ครับผมสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่ก็รบกวนช่วยกดติดตาม กดติดตามกดไลค์ด้วยนะเพื่อนนะ สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ผมสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ อยากรู้อะไรถามได้นะเพื่อนนะผมสิ่งไหนที่ผมรู้ผมก็จะมาตอบให้ สิ่งไหนที่ผมไม่รู้ผมก็จะข้ามไป ถ้าผมรู้ไม่จริงเนี่ยผมก็จะข้ามไปเลย โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ